อืม มีหนังครับอ่ะวันนี้มีหนัง ก็มีร้านค้านะร้านค้าก็มานะเนี่ย ขายทุกอย่างเลยร้านค้า โอ้ สวัสดีครับ ผู้จัดการของเล่น
เจอหน้า
ผู้จัดการของเล่นเนี่ย
เพิ่งเจอหน้ากันนะ
เพิ่งจะเออใช่อ่ะหลายเดือนเลยดินี่
ได้ก็ไม่มี
<laughs> ไหนของเล่นไปทางไหน
นู่น
เฮ้ยเคยนุดไตรเองตัวนบัตร
ไปดักทางเข้านู่นหรือมั้ง
อืม ดักทางเลยโอ้ทางเข้านุกเนาะ
จ้า
เออเจียให้
ทางนี้ก็เข้าเหมือนกันแหละแต่ไม่รู้เข้าไปยังไง
เองนุยเนี่ยเฮ้ยพอเจียให้ <laughs> โอ้วันนี้มาดูหนังนะ
ไม่รู้นันจอใหญ่
บ้านสำโรงบ้านสำโรงตำบลหนองสนิท
จอมพระ
อำเภอจอมพระนี่ดูร้านค้าก่อนนี่นี่ กาแฟยาเตยนี่กาแฟยาเตย แต่ทางนี้ลูกชิ้น
ค่ะ
ผลไม้ดองผลไม้สดลูกชิ้นนึ่ง
ชิ้นหนึ่งทอดมีหมด
นี่ หนึ่งทอดนี่เจ้าของอะ
น้ำมี
นี่ สามี สามีขายบ่ สามีขายหรือตัวเองขาย
ใช่น้ำน้ำก็มี
อ๋อน้ำก็มี
น้ำขวดน้ำ
อ๋อมีหมดเนาะฝั่งนู้นก็มี
มีน้ำชง
อ่านี่ มาด้วยกันมาพร้อมกันเมื่อกี้นะฮะ มีหนังก็มีร้านค้านะครับมีรายได้นะครับผม นี่ดีใจกับร้านค้านะครับผมวันนี้ก็มาหนังบ้าน สำโรงหนองสนิทนะครับมาพามาดูร้านค้านะฮะ